สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการโอนบิตนะครับตอนที่รายชื่อเรามาแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาโอนบิตนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ขอรับการช่วยเหลือจากเรานะครับโอเคนะครับในการทำงานเนี่ยปกติผมจะเปิดสองหน้าต่างนะครับนั่นก็คือหน้าต่างของ เอ็ม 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 Global นะครับกับอีกหน้าต่างหนึ่งก็คือหน้าต่างของ blockchain มันจะสะดวกนะครับเวลาเวลาที่เราทำงานนะครับ โอเคนะครับพอเราเห็นรายชื่อมาแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถคลิกตรงปุ่ม Detail นะครับเพื่อดูรายละเอียด นะครับอ่านะครับพอเราคลิกปุ่ม Detail แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นตัว Bitcoin Address นะครับที่เราจะโอนเงินไป นะฮะ แล้วก็จำนวน Bitcoin นะครับทั้งหมดที่เราจะโอนไป นะครับอ่าถึงแม้ว่าเราจะกด พี เอช นะครับเป็นจำนวนดอลลาร์นะครับแต่เวลาเราโอนเงินเนี่ย เราจะโอนเป็น Bitcoin นะครับ นะฮะเราจะโอนเป็น Bitcoin เท่านั้น นะครับวิธีโอนก็ง่ายมากนะครับ เพื่อนๆก็ Copy นะครับตัว Bitcoin Address ตรงนี้นะครับมาก่อน นะครับไฮไลท์นะครับแล้วก็คลิกขวา Copy นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาที่ ตัว blockchain นะครับล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วไปที่เมนู Send Money นะครับเสร็จแล้วก็วาง Bitcoin Address ลงไปในช่องนี้ฮะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ ไป Copy นะครับจำนวน Bitcoin มา ผมก็ Copy จำนวนมานะครับ แต่เพื่อนๆสังเกตนะครับตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ แปดจุด ศูนย์สี่สาม นะครับมันเป็น แปด แล้วก็เครื่องหมายลูกน้ำ นะครับเราจะต้องมาแก้อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็วางลงในช่อง Bitcoin นะครับช่อง Bitcoin เนี่ยตัวย่อของเขาก็คือ บี ที ซี นะฮะ นะครับ ก็วางลงไป นะครับแล้วก็ แก้ ลูกน้ำให้เป็นจุดซะ นะครับแค่นี้เอง นะครับก่อนที่เพื่อนๆกดปุ่ม Send Payment ขอให้ตรวจสอบความถูกต้องของ Bitcoin Address นะฮะ ตรงนี้ต้องระวังนะฮะ หลังจากนั้น อ่าเราก็กดปุ่ม Send Payment นะฮะ ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ เราสามารถดูรายการของเราได้นะครับเพื่อนๆไปคลิกดูที่เมนู My Transaction นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า ตรงนี้เนี่ยเราได้โอนเงินนะครับ ออกไปให้กับ address ของคนที่รับเงินนั่นเองนะครับจำนวนเงินนะครับก็คือ แปดจุดศูนย์สี่สามแปดห้าแปดศูนย์สี่ นั่นเองนะครับ Bitcoin นะครับทีนี้หน้าที่ของเราต่อไปก็คือเราจะต้อง แนบรูปภาพนั่นเองนะครับแนบสลิปเพื่อยืนยันว่า เราเนี่ยโอนเงินให้เขาเรียบร้อย นะครับแต่เราจะต้องรอนะครับให้ตรงนี้เนี่ยนะฮะตรงที่เมาส์ชี้นะฮะ ขึ้นคำว่า confirm นะครับ ตอนนี้มันขึ้นคำว่า unconfirm นะครับ เราจะต้องรอให้ blockchain โอนเงินให้กับเราก่อนนะครับ แล้วมันขึ้นคำว่า confirm เนี่ยนะครับ เราถึงจะ copy รูปตรงนี้นะครับ แล้วก็เอารูปที่ได้เนี่ยนะครับ มาตัดแต่งนะครับ เสร็จแล้วก็แนบเข้าไปใน เอ็ม เอ็ม Global นั่นเอง ตอนนี้มันขึ้นคำว่า confirm แล้วนะฮะ พอมันขึ้น confirm แบบนี้นะครับ ง่ายมากนะครับ ผมก็จะ print screen นะครับ print screen เสร็จแล้วก็จะตัดรูปภาพเฉพาะรายการนี้นะครับ เพื่อแนบไปในระบบ วิธีการง่ายมากนะครับ กดปุ่ม print screen หนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเปิดโปรแกรม Paint นะครับ โปรแกรม Paint เนี่ยมันอยู่ใน Windows อยู่แล้วนะฮะ เพื่อนๆไปคลิกตรงเมนู Accessory นะครับ แล้วก็ Paint นะครับ หลังจากที่เรากดปุ่ม Print Screen แล้วนะครับ เราก็กดวางได้เลยฮะ นะครับ รูปภาพมันก็จะมาโผล่ในโปรแกรม Paint นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆไปเลือกปุ่ม Select นะครับ เนี่ยครับ กด Select หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็มาครอบตัวรายการที่เราจะส่งไปให้เขานะครับ ครอบเพื่อที่เราจะตัดรูปนั่นเองนะครับผมครอบแค่นี้พอ เสร็จแล้วก็เลือกเมนูคัดครับเนี่ยตัดรูปภาพนะครับ รูปภาพตรงนี้หายไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไปเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เขาถามว่าเราจะเซฟรูปภาพอันเดิมไว้ไหม ผมไม่เซฟนะครับหลังจากนั้นกดปุ่มวางอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ เพื่อนๆก็จะเห็นรูปภาพนะครับ ที่เราตัดนี่นะครับโผล่ขึ้นมา หลังจากนั้นเซฟไฟล์ครับ ผมจะเซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเลยแล้วกันนะฮะ โดยชื่อไฟล์ที่ผมจะเซฟเนี่ยเป็นจำนวน Bitcoin แล้วกันนะฮะ แปด ศูนย์ สี่ สาม นะครับ แค่นี้พอนะครับ ก็คือทำไมเราจะต้องเซฟเป็นจำนวน Bitcoin นะครับ หรือว่าเซฟเป็น address ของเขานะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้นะครับว่าไอ้ไฟล์เนี้ยนะครับ มันเป็นไฟล์อะไรนั่นเองนะครับ แต่ความจริงแล้วเซฟเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ เอาตามที่เพื่อนๆถนัดนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกนะครับ ตัวชนิดของรูปภาพนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น JPEG หรือว่าเป็น GIF นะครับ หรือว่าเป็น พี เอ็น จี นะครับ แต่ส่วนมากแล้วผมใช้ พี เอ็น จี เพราะว่าไฟล์มันจะเล็กนิดเดียวนะครับ หลังจากนั้นกด Save ครับ อ่ะพอเซฟเสร็จแล้วเนี่ย รูปภาพของเรามันก็จะมาโผล่ที่ หน้าเดสก์ท็อปนี่ฮะ เพราะว่าผมเซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป นะครับอ่ะเราก็จะใช้รูปนี้ นะครับในการแนบนั่นเอง นะครับ หลังจากนั้นเรากลับไปที่ ตัว เอ็ม เอ็ม Global นะครับ อ่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปคลิกตรงตรงที่เขียนว่า I complete this payment นะฮะ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็คลิกตรง Browse File นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกรูปภาพนะครับสลิปที่เราทำไว้ นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก Open นะครับรอให้ระบบมันโหลดขึ้นมานะครับอ่า แบบนี้ฮะ นี่ก็คือรูปภาพเราขึ้นมาแล้ว นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็กด next นะครับ พอกด next เสร็จแล้วนะครับเราต้องกด next อีกหนึ่งครั้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะครับสำหรับการโอนเงินนะครับแล้วก็ แนบรูปภาพนะครับสำหรับเป็นสลิปนะครับใช้ยืนยันว่าเราเนี่ยโอนเงินให้เขาเรียบร้อยนะครับจุดสังเกตนะครับก็คือ จากวงกลมตรงนี้นะครับที่มันเป็นสีฟ้านะครับมันก็จะเป็นสีเขียวครึ่งวงกลมนั่นเอง นะครับแล้วใต้จำนวนเงินของเราเนี่ยนะฮะมันจะมีคำว่า confirmation ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วมันก็จะมี เป็นรูปภาพเล็กๆตรงนี้นะครับซึ่งเวลาเราคลิกรูปภาพเล็กๆตรงนี้ดูนะฮะ มันก็จะเป็นรูปภาพนะครับที่เราแนบไปนั่นเอง นะครับอ่านะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการโอนเงินนะครับแล้วก็การทำสลิปแล้วก็การแนบสลิป นะครับหลังจากนั้นเราก็รอให้ทางนู้นนะครับกด confirm ให้กับเรา นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ